สวัสดีครับพี่น้อง FC ที่เคารพรักทุกท่านนะครับ ลุงพันธุ์ไทบ้านนอกเด้อครับ ก็มาตลาดอำเภอวานรครับพี่น้อง ตลาดสดเทศบาลตำบลวานรนิวาส เพื่อที่ทางย่าอาชิเพิ่นจะลงซื้อผลไม้ครับพี่น้อง ผมก็จอดรถให้เพิ่นลงเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็ผมก็เอารถไปหาที่จอดเนาะ เพราะว่าตอนในระหว่างนั้น มันบ่มีหม่องจอดรถครับพี่น้อง ทีนี้ตอนนี้มันก็พอมีหม่องว่างอยู่ แต่ว่าผมก็มาหาย่าอาชิอยู่ที่ตลาด มาหาเพื่อนพี่น้องเอ้ย บ่เห็น ย่างเลาะตลาดได้สองรอบแล้ว บ่ฮู้ย่าอาชิเพิ่นไปทางใดเนาะ เพิ่นย่างหาผมอยู่บ่หรือจั่งใดเนาะ ชิเอ้ย อยู่ทางใดเนาะ ผมก็เลยมารอหม่องนี้ เพราะว่าเพิ่นเคยซื้อผลไม้แล้ว เพิ่นจะรออยู่ตรงบริเวณด้านหน้าหม่องนี้พี่น้อง ครับ แต่มามื้อนี้นะครับ บ่เห็นพี่น้อง โอ้ย ไปทางไหนเนาะ เนาะ อันนี้ก็บ่เห็น มองไปทางนี้ก็บ่เห็นพี่น้อง เพิ่นไปทางไหนเนาะ เข้าไปย่างเลาะในตลาดก็บ่เห็น เห็นแล้วพี่น้อง มาแล้ว เห็นแล้วพี่น้อง เดินไปหาชิก่อนพี่น้อง โอ้ย ครับ ก็
เอาเงินแล้วก็เมือเลย
เฮาย่างเลาะหาเพื่อนสองรอบ อุ้ย ไปทางเรือแล้วสนอว่ะ
ย่างก็ได้ว่าไปจอดทางหลัง
บ่ เออ เดี๋ยวไปเอารถกันเด้อ สนอ
หาก็ไม่ได้โทรศัพท์
เออ ก็เป็นแบบยุคโบราณเลยเนาะ เออ โทรหาก็โทรหากันไม่ได้นะ
เฮาน่ะโทรไปว่า เพิ่นไปจอดรถอยู่พุ้น
<laughs> โอเค เดี๋ยวไปเอารถก่อน แป๊บหนึ่ง แป๊บหนึ่งครับ รถก็จอดอยู่ตรงนี้พี่น้อง เราก็มุ่งหน้าไปเอารถก่อนครับพี่น้อง เอารถมาแล้วยังมารับเอาของเนาะ ก็ขอฝากผลิตภัณฑ์ของโมโนโฮมซับนะครับพี่น้อง เพราะว่าจะเป็นครีมเจลล้างหน้า เจลอาบน้ำ เซรั่ม ทีพีคอฟฟี่ ทีพีโกโก้ ครีมกันแดด สบู่ฮันนี่โซปครับ ทีพีคอลลาเจนพลัสวิตซีเด้อพี่น้องเด้อ 0927947526 นะครับ แล้วก็ในส่วนของแอดไลน์ ทีพีสกินออฟฟิเชียลนะครับ แล้วก็ในส่วนของกระติบข้าวปู่ผ่องย่าพาครับ ติดต่อกับทางทีมแอดมินได้เลยนะครับ เบอร์โทรศัพท์เบอร์เดียวกันเลยครับผม ขอบคุณทุกท่านทุกกำลังใจนะครับผม โทษหลายๆโทษหลายๆ โอ้ <laughs> ขอโทษขออภัยครับ บ่แม่นเมื่อกี้ไม่ใช่ครับพี่น้องโอ้ยผมเห็นว่า คือสิแม่นบ่วะ ก็จะมี ในส่วนของเราก็จะมีเฉพาะตรงนี้นะครับพี่น้องนะครับ ไปเดินทางต่อครับ
มาฮูเจ็ดอันมา อันเจ็ด โกย
โกย
แม่นมะพร้าว
ครับ
เก้าแตงโม จ้ามันยังอยู่ก็เลยซื้อเอาซำนี้
ครับ
ไปเหี่ยวมัน
ผมเห็นมานัดซองทุงในของเฮ้าเนี่ยว้าวอ่ะ หิ้วมาเลยพอหิ้วมาเรียบร้อยเจ้าของร้าน
เจ้าของร้านแล้วนำ
เราอ่ะ มันมีแมนเด้อเราอ่ะ
ค่อยว่าลุงแม่นพี่แม่น โอ
ไปเดิ้นทางต่อเอาพุ่นละบานนี้ไปเลยเนาะบานนี้พุ่นละกุลคำเนาะ
ยไป ร้าน กุเรือคำร้านเสียบอยจากเพื่อน
ก็ต้องขอขอบคุณพี่น้อง FC ที่เคารพรักทุกท่านที่ให้การสนับสนุนในส่วนของผลิตภัณฑ์ของมโนมวลทรัพย์ตลอดมานะครับ
จ้า จ้าแม่น
ไม่ว่าจะเป็นครีมเจลล้างหน้าเจลอาบน้ำเซรั่มทีพีคอฟฟี่ทีพีโกโก้ครีมกันแดดครับสบู่ฮันนี่โซปทีพีคอลลาเจนพัดวิตซีนะครับผ่านยูทูบเบอร์วังปู่ปริจิตรนคราชทุกช่องนะครับรวมถึงช่องยาอาชีโกกอกนะครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ไทยบ้านนอกเด้อแล้วก็ป้
วันนี้ภารกิจเรา
าดาเนาะมื้อนี้เนาะอยู่นำกัน
จ้าป้าดายเฝ้านา
ป้าดาโกกอกครับเพิ่นก็เป็น
ค่ะ เฝ้านาเฝ้านา
ผู้ที่ดูแลนะครับในพื้นที่นะครับ
จ้า
ตอนนี้เขาก็ออกนอกพื้นที่ซะก่อนไปธุระภารกิจต่างๆตามที่ได้รับมอบหมายจากทางลุงช่างป้าสวนผักครับผม
ลุงสร้างป้าสวนผักค่ะ
มุ่งหน้าไปพุ่นละ
พรุ่งนี้เราเอาสองเสบไปอาบน้ำอีกเพื่อน
มื้ออื่นบ่โอ้ได้การเลยไปทางไหนเฮา
แม่นแล้ว คนแล้วพังโคนที่เราเคยไป
ม่อง พังโคนบ่
แมน
โอ้พังโคน เออพังโคนนี่จะขึ้นไปทางวารีแต่เนาะ
แมน
เออจำได้ถ้าไปพังโคนไปสว่างอีกที่หนึ่ง
ได้แมน
แต่ว่าอยู่ทางเซกาผมบ่เคยไปมื้ออื่นไปพังโคนนะเนาะ
แมนพังโคน
ส่งลูกหลานเสร็จ
เสร็จเรียบร้อย
เรียบร้อยแล้วก็กลับมาเอา
สองแสบไปอาบน้ำ
สองแสบเนาะ ครับผม
หรือว่าเราจะอาบให้เองบอกเพื่อน
โอ้มันมีอันนั้นคือเพิ่นเฮ็ดได เพิ่นเฮ็ดมันคักได
บอก
เฮาเฮ็ดว่าโอ้ยสองคนนึงว่า เอานั่นละไปมองพุ่นละ
สองคนไปเพื่อนเราบอก
เรียบร้อย สบายดีพุ่นละ
อืม โอเค
เอาเดินทางขอบคุณหลายๆครับผม
เอาอะไรก็เอาเลย
ก็ต่อคลิปกันเลยนะครับพี่น้องนะครับก็ สำหรับตอนนี้อยู่ที่ กุดเรือคำนะครับ ทางย่าอาชีพบอกว่าไปเอาเนื้อหมูอยู่ร้านเสี่ยบอยหมูสดครับ ไปเบิ่งกับย่าอาชีพข้างในครับ
เสียบอยหมูสดนะคะสรุปแล้วก็ น่องไก่
น่องหมด
น่องหมดเนาะ
แม่น
ปีกระเมิดบอก
ปีกกระเบิด มันนั่น
ได้ผลือเนี่ยค่ะนี่นะไก่นะ เอาได้ผลือในไก่นะคะได้ผลือเนี่ยค่ะ
ฮะ มีไส้มีหน้ากากมีซี่โครง แล้วก็มีเป็น
โอ้เอาซี่โครง
เนื้อสัน
ได้
สันกับสะโพก
อ๋อค่ะ
ไส้อ่อน ไส้อ่อนมาเมื่อเช้า
มันไม่เหลือใครหรอกเพื่อนหรอกเอาที่บอกมันมีบ่เอาเนาะ มันเหลือแต่ย่ากับป้าดากับลุงพันธุ์กับเด็กๆแล้วก็เลยถ้าอันเอาไปให้เด็กน้อยกินนะก็เลยเอาไป
อ๋อ จ้ะ
ซี่โครง
น่องกับเหลืออยู่ในเหลือถุงนึง
เอาไปให้ลูกหลานเนี่ยนะสำคัญ
เอาไปลูกหลานทอดเขาไปโรงเรียน
เอาจักถุง มีปีกเด็กอีกคนแล้วน่อง
มันเราได้หลานเขาเลยไปเอาเจ้าจัดเอามาโลดเอาแต่อันซี่โครงแล้วกันหมูเนาะ
ครับ
หมูแล้วก็
ซี่โครง
ไก่ค่ะ
ซี่โครงหมูไก่ให้มันได้อยู่ในเงิน1,500 บาทเนาะ
จ้าจ้า
แต่ว่าพวกย่างไส้หน้ากากนี้ไม่เอาโอเค
ไม่เอาเพราะว่า
ครับผม
มันไม่ได้พออยู่นะ เขาไปเมิดเลย
<laughs> จ้ะได้ได้
เขาไปเจ็ดเขาไปผูกเขาไปอาทิตย์หนึ่งผูกไปนา
จ้า ได้เลย
ทอดไปกินแล้ว
ต้องขอขอบคุณทางคุณแม่เพชรสมรเนาะ
เพชรสมรชัยพร
ชัยพรครับ
สำราญชัยเดช
ครับแล้วก็ทางคุณสำราญชัยเดชนะครับ
ท่าน
ที่เพิ่นได้
ที่สนับสนุนมาตลอด
ครับผม
สนับสนุนตลอด ก็จะมาตลอด
แต่เพิ่นได้บุญในหลายเนาะเพิ่นมีสุขภาพที่แข็งแรง แล้วก็ในส่วนของทางเสี่ยบอยหมูสดเนาะ
จ้าก็ท่าน
ก็มารับเอาอยู่นี่นะครับ
บอก็เป็นสะพานบุญให้เราได้กิน
ครับผม
ดีๆ ซี่โครงนี่ก็เราจะเอาไปอ่อมใส่ ผักใส่มะเขือแบบนี้ให้เด็ก
เอาเนื้อสัตว์มันไปเนาะค่อยย่างอร่อย
ครับ
จ้า แล้วก็มีเพื่อนพามา ไม่มีใครแล้วที่ขับรถเป็น
พากันมาแต่ตลาดวานอน
ว่า
ไปซื้อผลไม้
ไปเอาผลไม้เอาอันนั้นอันนี้
จะเน้นหมูหรือเน้นอะไร
นี่แหละเอาทำนี่แหละเน้นหมูละ
หมูนะเอาหมูดีกว่า
จ้า
800 2 8 อันนี้ใส่เงินไปก่อน 300ไก่3แล้วก็ เนื้อสัน2เส้น
ดูจะตั้งของเราค่ะ
นี่เบาะรถลุงพันธุ์อันนี้เบาะ
จ้า
ครับรถมันคุณลุงเพื่อน
<laughs> คนละคุณลุงบ่
นายร่วมกับนายพัน
ขอบคุณหลายๆเลยเด้อ
จ้าขอบคุณค่ะขอบคุณ
ครับสาธุสาธุ
กัน
หอนวังปู่เป็นที่เรียบร้อยแล้ว
ป้า นางกินอ้อยหมดแล้วนะ โอ้หมดป่านเพิ่นไม่เจอแฮปปลอมเนาะ นางกินอ้อย
ไปลองเอ็ดน้ำเบิ่งเลยมันรู้
มันไม่ได้ น้ำจะพิงเกอร์เสื้อนั่น
เออ มันต้องต่อท้อแบบของปะเป้นะเฮ้ยผู้พักนะ
มันเป็นอะไร
ต่อท้อเป็นซี่และเป็นระยะระยะไปเลยนะ
เออมันอันนั้นเขาก็หนาวจับสีเขา
เออเมื่อได้จับสีแล้วเราก็เอ็ดแล้วมันรุดเลย ไปย่างกินเมื่อแล้วมันหากินอ้อยมันเอ็ดไม่ได้
แล้วก็มี นมหมูของทางคุณแม่
เฮ้ยประดาจะไม่เห็นโทรศัพท์ค่อยบอก
สมอน
ฮะ
โทรศัพท์
โอ้
เขาลืมโทรศัพท์แต่เขาลืมชื่อ
เห็นยา
โอ้ ฮะ
เห็นอยู่
อยู่ซิเลย
อยู่ที่ครัวกลางเขาจะว่าไปเนาะลืมโทรศัพท์
โคกกลาง